กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมในช่องนิวตัน Channel กันนั่นเอง วันนี้ก็อยู่ในเกม เอ่อ Garena Free Fire แต่ไม่ใช่ Free Fire แม่
Don't underestimate me.
เวอร์ชัน Free Fire ธรรมดา
Don't underestimate me.
วันนี้ก็จะมารีวิวในโหมดออกอาวุธ ออกทีมกันนะครับผม ซึ่งก็ เอาจริงนะ มันเป็น โหมดที่เรียกว่า
I'm going.
มันสนุก มาก จะเรียกว่า
I'm going.
จะเรียกว่าสนุกก็ได้นะ เออ เออ มันสนุกนั่นแหละ <laughs> ซึ่งก็ เดี๋ยวก็ก่อนที่จะไปดูนะแว่นออฟตัสไปดูแว่นออฟตัสกัน ก่อน
แว่นออฟตัสนะครับช่วยในการถนอมสายตากรองแสงสีฟ้าสำหรับเด็กด้วยซ้ำเลย ใครที่แสบตาเนี่ยก็ใช้แว่นออฟตัสอันนี้ กรองแสงสีฟ้าอย่างชัดเจน หงิกงอได้ สามารถทนแรงกระแทกที่สามารถแตกได้ ประมาณนี้
ก็ แว่นออฟตัสเนี่ยก็เป็นแว่นออฟตัสของเด็กเนาะถ้าก็ ท่านที่ผมได้นำเสนอไปเดี๋ยวก็ไปลุยกันเลย เอาละครับมาแล้ว ซึ่งบทนี้เนี่ยมันก็จะสลับปืนไปด้วยไปเรื่อยๆนะเออ รอบนี้ไม่มีปืนชะเลยปืนแรกก็คือมีด มีดบิดนะฮ่าคิดจะต่อยฉันหน่อยงู ตอนที่เป็นแบบนี้เนี่ยทุกคนอย่าเผลอกดใช้ skill ที่ตัวเองเอามานะ skill กดใช้อ่ะ cooldown มันไม่ไอนี่ให้นะมันไม่เหมือน Co-op นะ ทำ <coughs> อยู่ไหนเนี่ย หัวหัวกูแตก ท่านผู้ชม มันไม่มีมันต้องไม่มีสิคนที่ใช้มีดบินใช้แบบดึงหัวโดนหัวได้ เขาโปรหรือเปล่ามีดบินล็อกหัว เดี๋ยวก่อน ผมปาใส่เขา ปาใส่เขาเขาไม่ตาย ผมปาใส่เขาเขาไม่ตายแต่ผมปา ใครจะมันชนะวะ เอาจริงฉันไม่ใช่ใครจะชนะ เดี๋ยว หัวแตก แม่งเข้าชาร์จ เข้าชาร์จชาร์จบัสเซอร์ ตรงกลาง
อาท้าจังหวะนี้ท่านผู้ชม
อุ้ย โอ้ยเกินปุยมุ้ยมาดักกันตั้งสองตัวเหลือจะเชื่อล่ะ มา เอ เค แล้วท่านผู้ชมปืนจะได้ damage แรงขึ้น เฮ้ย ยิงดิ สวยเฮ้ยหลัง หัวแตก Woodpecker แล้วท่านผู้ชม มันไม่ใช่ปืนที่แบบผมชอบยิงหัวนะปืนเนี้ยมันยิงหัวยาก เดี๋ยวก่อนนะเขาใช้ เอ เค เดี๋ยวเลือดเท่าไหร่เนี่ยคุณผมยิง Woodpecker ไปตั้งหลายนัดไม่ตายฮะ เดี๋ยวจะเชื่อหรอ ตาย วันนี้เนี่ยไม่มีถึงจะไม่มียาแต่ถ้าเราแบบ เอ่อแต่ถ้าเมื่อเรายิงศัตรูปุ๊บเนี่ยเลือดเราจะเพิ่มทันทีนะมันในโหมด co-op โหมดของใน
Double kill.
co-op เลยนะครับผม
Triple kill.
เอส วี ดี ท่านผู้ชม โอ้ damage แรง ไปไหน โอ้สองนัดตาย เฮ้ย อันนี้ไม่สองนัดเว้ยขนาดยิงไก่
Double kill.
sniper ชาร์จได้เลยนะเนี่ย เอส วี ดี เนี่ยแต่ ผมไม่แนะนำมันยิงช้ามาก ต้องมีปืนที่แบบบทลั่นสองหรือลั่นหนึ่ง ยืนนิ่งทำไมครับยืนนิ่งทำไมครับไอ้หนู อ้าว <laughs> ไม่น่าเล่นเลยวิ ไม่ได้คิวเลยเมื่อกี้ เลือดเพิ่มหรือว่าถ้าเราไม่คิวเนี่ยเลือดเราก็เพิ่มเหมือนกันนะ อืมถ้าเราผมพอรู้มานะว่ายิงเลือดก็เพิ่ม เวลาเราเลือดลดมันจะเพิ่มให้เองผมคิดว่านะ ผมก็ เคยเห็นอยู่บ้างแหละออกอาวุธออกทีมมันอยู่ไหนกันเนี่ยอยู่โหชั้นบน ชั้นบน โอ้ปืนเขา เอส วี ดี นะครับผมมันแรงเกินปุยมุย เอส วี ดี แรงเกินปุยมุย กอซ่ากอซ่าเอ็กด้วยนะประเด็นน่ะมันแรงมากเลยนะกอซ่าเอ็กน้ำชม มันยิงผม เฮ้ยทำไมกดนอนตลอดเลย สวยแต่ แม่ง แม่งคุณยิงยากนะเนี่ยมันเรียกว่าบัก อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครยิงหลังที่ หลังที่จะหัก ที่แกล่ะ เฮ้ยยังไงกัน เฮ้ย อ้าววัดดิ นอนแบบเนี้ย มันก็ยิงหัวไงดิเฮ้ยเอดับสู้กับเอดับแล้วเหรอจังหวะนี้ อืมเกิดปุยมุย มันยิง เอ ดับเบิลยู เป็นปืนที่ผมเรียกว่าไงดี damage มันแรงนะผมชอบใช้อยู่แต่ มันจะยิงยากไปทำ คือแบบว่ามันยิงยากเกินปุย เฮ้ย เฮ้ยอันเนี้ยไม่มีใครขึ้นมาได้เนาะแต่ผมขึ้นมาได้เพราะว่า ไต่ตัวเพื่อนมานะครับ โอ้มันรู้แล้ว มันรู้แล้วผมอยู่นี่มันรู้ว่าผมอยู่ ว่าเกิดปุยมุย เฮ้ยไม่ตายเหรอ นี่เอดับไม่ใช่เหรอผมเมื่อกี้ผมยิงไปสามนัดได้แต่เลือดน่าจะเพิ่มแล้วแหละเออความสามารถของหมดนี้เนาะ แบบ วายหนี คือแบบเกิด เอาจริงนะ เอ ดับเบิลยู มันนรกแตกอะ ปืน เอ ดับเบิลยู หมดหัว ไม่รอดครับ เอ้ย ถ้าตกผมนี่ร้องอ่ะท่านผู้ชมผมบอกเลย หัวแตกหัวแตกอุดหัวครับ หัวจังหวะนี้ไม่แตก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 คือปุยมุย เขาเห็นผมไหมเนี่ยผมมีโมโค่ท่านผู้ชมผมเห็นศัตรูนะเอาจริงเพื่อนก็มี ผมบอกเลยนะผมร้องผมร้องเลยอ่ะ
Double kill.
เกิดปุยบุยระดับสายทางเกิน ผมก็แบบ ผมเดี๋ยวกันนะ ผมขึ้นได้ไง ผมกำลังงงด้วยว่าผมขึ้นได้ไง มันน่าจะสปอนข้างบน เอเอหกเอ็มหกสิบชาร์จอะเอ็มหกสิบชาร์จ ชิต เฮ้ยระเบิดเหมือนกันน่ะศัตรูก็ใช้ระเบิดนะครับผมจังหวะนี้โดนเดือด คือแบบเดือดเกินปุยบุย สวย เฮ้ยศัตรูไปไหนนี้ จ้าศัตรูมันได้คิวไป เฮ้ยระเบิดตัวเองจะโดนระเบิดตัวเอง แม่งคือแบบฝั่งเรา เฮ้ยทำไมผมตายวะเนี่ย อย่างน้อยคะแนนมันก็ไม่เพิ่มนะ สตุโอ้โห เฮ้ยท่านผู้ชม โอ้ผมคิวยี่สิบเพื่อนนี่ เซ็งจัดประหลาดบอก คือผมเซ็งตรงที่ว่าอะไรเลยคือแบบทำไม อุตส่าห์ทุ่ม อุตส่าห์แบบ แทบตายเอาจริงนะก็เป็นว่า เฮ้ยแทบตายจริงๆ
ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็อย่างนั้นไปก่อนเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
I'll leave you in the dust.
สวัสดีครับ
Don't underestimate me.
บายและไปหนึ่งครั้ง